ปลูกพืชรายได้เสริมข้างโคนทุเรียนครับเป็นมะละกอฮอลแลนด์ครับ การปลูกมะละกอแซมทุเรียนก็ถือว่าเป็นรายได้หลักเลยแหละเพราะว่าทำให้เรามีรายได้ทุกอาทิตย์เพราะว่าเราต้องปลูกข้างโคนทุเรียนเพราะว่าอย่างเราปลูกทุเรียนใหม่อะระยะ4ปีเนี่ยคือเราก็ปลูกมะละกอแซมก่อนแล้วเราก็จะได้เงินเพราะมะละกอเนี่ย6เดือนเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้วแล้วก็จะเก็บได้ยาวเลยเพราะทุเรียนมันเป็นพืชที่ชอบชื้นร้อนชื้นอยู่แล้วปลูกคู่กันได้ดีครับแล้วก็สามารถที่จะบังร่มบังเงาได้ด้วยเวลาช่วงหน้าร้อนอะมะละกอมันจะแผงหน้าร้อนฉะนั้นเราก็จะต้องปลูกรู้เดือนระยะช่วงประมาณธันวาแล้วให้มาตรงกับมีพุ่มช่วงหน้าร้อนแล้วก็จะไปแบบแดดรำไรกับทุเรียนทุเรียนก็เลยชอบเพราะว่ามันจะเย็นอยู่ทั้งแปลง
เราก็รู้แล้วว่าน้องอ่ะเขาก็จะปลูกพืชทุเรียนแล้วก็มะละกอ เราก็แนะนำผลิตภัณฑ์ Nutriplant เพราะว่าเราอ่ะได้ไปศึกษาแล้วทดลองใช้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีเราอยากให้น้องของเราใช้อ่ะครับตอนแรกเขาก็ยังไม่ได้เปิดใจใช้อะครับแต่พอได้ใช้อ่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยใบทุเรียนของเขาอ่ะมันแตกใบอ่อนเยอะขึ้น แล้วก็ใบใหญ่ใบเข้มใบสมบูรณ์ขึ้น แล้วก็มะละกอก็ผลผลิตดกพวกโรคต่างๆ ก็น้อยลงครับ
คือทำเงินล้านได้ง่ายสำหรับมะละกอมะละกอเนี่ยจะทำน้ำหนักได้อยู่ต้นหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า100กิโลกรัมเราจะได้ราคารวมๆ10บาท20บาทอยู่ประมาณนี้ปีหนึ่งเนี่ย2,000ต้นเนี่ยเราเคยขายได้เนี่ยขายได้7ล้านฉะนั้นถ้าปลูกมะละกอ10กว่าไร่เนี่ยเงินเนี่ยเราตีถูกๆเลย10บาทเนี่ยก็ยังได้เงินเป็น2ล้านอะ
คือผลิตภัณฑ์การเกษตรเนี่ยมันไม่ได้ทำยากนะคะเพราะว่าถ้าเรามีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็สามารถทำได้แล้ว เพราะว่าผลิตภัณฑ์แอมเวย์แก้ปัญหาแล้วก็ง่ายแล้วก็สามารถใช้กับทุกส่วนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้เราก็สามารถไปถ่ายทอดให้กับองค์กรของเรา แล้วก็ถ่ายทอดกับลูกค้าหรือชาวสวนที่เขามาใช้สินค้าของเรา ว่าผลิตภัณฑ์เราดีแบบนี้ เขาสามารถเอาไปใช้แก้ปัญหาในสวนของเขาได้ แล้วก็ใช้ช่วยทำให้เขามีผลิตผลเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ผลิตผลที่มีคุณภาพดีด้วย มันไม่ใช่แค่เพิ่มอย่างเดียวนะ มีคุณภาพดีขึ้นด้วย
แต่ถ้าคนรุ่นใหม่เขาเข้าใจเขาอาจจะประหยัดเวลามากกว่าเรา แล้วก็ใช้ความถนัดของเขาเกี่ยวกับเรื่องสื่อเรื่องโซเชียลเรื่องอะไรเนี่ยครับกระจายความรู้แบบนี้ออกไป แต่รุ่นใหม่ๆเขามีสื่อในการสื่อสารกับพวกเขาเองก็ดี กับพวกอื่นๆก็ดีเนี่ยนะฮะในโอกาสแบบนี้ครับอยากให้เขาลองมาสัมผัสดู มันก็สร้างความยั่งยืนให้กับงานของเขาได้เหมือนกัน
มึงบางคอเนี่ยถ้าถึงกลางคอปุ๊บเนี่ยมันจะเก็บได้เยอะนะครับมันก็จะเก็บได้ครั้งนึงเนี่ย 4-5 ลูกเลยนะครับฉะนั้นจะอันนั้นคือเขาเป็นเรียกช่วงพีคหรือว่าช่วงที่เก็บได้เยอะแต่เอาผลผลิตในสวนออกมาไลฟ์สดในโซเชียลครับลูกค้าก็สนใจเยอะนะครับเราไลฟ์ผ่าน Facebook ครับก็ไลฟ์ทุกอย่างเลยแล้วเราก็รวมทำคลิปไปด้วยเพราะว่าการทำคลิปเนี่ยสามารถที่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้จักเรามากขึ้นแล้วก็พอเราทำคลิปไปด้วยแล้วก็ขายไปด้วยแล้วลูกค้าเขาเห็นเขาก็ pre-order มา
หรือถ้าเราถ่ายลงโซเชียลต่างๆเนี่ยบางคนเขาเจอปัญหาเนาะเจอวิกฤตอากาศหนาวบ้างฝนตกหรืออากาศร้อนเงี้ยแต่สวนที่ใช้ Nutriplant อ่ะกลับมีผลผลิตที่มากก็ทำให้เกิดธุรกิจได้ครับ
จริงๆแล้วธุรกิจการเกษตรเนี่ยผมเรียนแล้วนะครับว่าไม่ยากเลย แล้วถ้าเราเจอกลุ่มคนเป็นเด็กรุ่นใหม่ แล้วเขายอมมาศึกษาอบรมแนวคิดของการเกษตรยุคใหม่ ไปบวกกับวิธีการของรุ่นพ่อแม่เขาทำเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับเขาแล้วก็จะทำให้การเกษตรเนี่ยมันเติบโตและสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ครับ